ยินดีต้อนรับสู่ New Car สองพันยี่สิบหก ยนตรกรรมที่สร้างขึ้น ไม่เพียงแต่เพื่อขับเคลื่อนคุณไปข้างหน้า แต่ยังเพื่อเปิดเผยความลับอันเงียบสงบที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความแข็งแกร่ง และความแม่นยำวันนี้ผมจะพาคุณเจาะลึกเข้าไปถึงแก่น แท้ของ Isuzu KB ห้าสิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก รถกระบะที่ได้รับการออกแบบ ด้วยจุดประสงค์ที่ยิ่งใหญ่กว่าที่ตาเห็น เมื่อมองแวบแรกดูเหมือนว่านี่ คือวิวัฒนาการสมัยใหม่ของลายรถที่น่าเชื่อถือของ Isuzu ทั้งกระจังหน้าที่โดดเด่น ท่าทางที่มั่นใจ และรูปทรงที่ประณีตบรรจงที่รังสรรค์ขึ้นจากทั้งลม และวิศวกรรม แต่เมื่อเราสำรวจไปด้วยยกันคุณจะพบว่ารถคันนี้มีเรื่องราวที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของสมรรถนะและเส้นสายการออกแบบ ทันทีที่คุณก้าวเข้าไปใกล้คุณจะสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของมัน เค บี ห้าสิบห้า ถูกสร้างขึ้น เพื่อผู้ขับขี่ที่เข้าใจถึงความอึดผู้ที่ให้ความสำคัญกับความแข็งแกร่ง แต่ปราศจากเสียงรบกวน ที่ไม่จำเป็นภายนอกอาจดูคุ้นเคย แต่ทุกวัสดุทุกส่วนโค้ง และทุกสลักเกลียว ได้รับการปรับโฉมใหม่สำหรับปี สองพันยี่สิบหก ตัวถังที่ออกแบบอย่างประณีต ไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามเพียงอย่างเดียวแต่ถูกสร้างขึ้นบนโครงสร้างที่ออกแบบมาเพื่อความทนทานเหนือระดับ ในทุกสภาพพื้นผิวถนน และการเดินทางไกลไฟเลดโอบล้อมรถกระบะดุจผู้พิทักษ์ผู้เงียบงัน ส่งสัญญาณความพร้อม ก่อนเครื่องยนต์จะสตาร์ท เปิดประตูคุณจะก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสารที่ผสานความสบาย และวัตถุประสงค์อย่างลงตัวห้องโดยสาร ให้ความรู้สึกเหมือนที่พักพิงห่างไกล จากความวุ่นวายภายนอกวัสดุสัมผัสนุ่มสบายผสานกับโครงสร้างที่แข็งแรง และใช้งานได้จริงทุกปุ่ม ถูกจัดวางอย่างตั้งใจทุกฝีเข็มล้วนประณีตบรรจงเบาะนั่งโอบรับคุณอย่างมั่นคงแต่นุ่มนวลราวกับว่ารถกระบะรู้ระยะทาง ที่คุณตั้งใจจะเดินทางอยู่แล้ว แม้แต่หน้าจอที่คมชัด ก็ให้ความรู้สึกเหมือนหน้าต่างที่เผย ให้เห็นศักยภาพอันล้ำลึกของตัวรถมากกว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แต่ตอนนี้เรามาถึงส่วนที่คนส่วนใหญ่ ไม่รู้นั่นคือความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ใต้ ฝากระโปรง Isuzu KB ห้าสิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก สร้างขึ้นด้วยเครื่องยนต์ ที่ไม่โอ้อวดมันถูกปรับแต่งเพื่อประสิทธิภาพ และความทนทานกระซิบพลังของมันแทนที่จะตะโกนไม่ว่าคุณจะบรรทุกสัมภาระเดินทางข้ามภูมิประเทศอันกว้างใหญ่ หรือเพียงแค่เดินทางผ่านจังหวัดชีวิตประจำวัน เค บี ห้าสิบห้า ยังคงรักษาคำมั่นสัญญาที่ไม่